สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าก็ให้มาเบิ่งเด้อ ว่าตอนนี้นะคะ บักผ้าเหลืองปิวเด้อ กลับรำค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเห็นกำพืดแล้วว่าเป็นจั่งใด ความฝันนะคะพี่น้อง กัดกันเองแล้ว เห็นบ่คะ มันนี่ล่ะกงกรรมกงเกวียนนะคะ มาดูนะว่าเขาฝันว่าอีหยังค่ะพี่น้อง
พลต้องติดคุก
นะคะ
ชัยพลติดคุกเพราะพฤติกรรม เรา
ขอบคุณยูไนเต็ดนะคะ
พระอาจารย์ก็ได้ฟังที่อัจฉริยะเขาได้พูดในวันนั้น เมื่อไม่กี่วันนะ ที่อัจฉริยะเขาพูดว่าเขาตำหนิสื่อนะ เขาตำหนิสื่อที่สื่อออกมาปั้นลุง แล้วมันเลยทำให้คดีเนี้ยจากคนที่ต้องสงสัยกลายเป็นดาราเนี่ย อันนี้เขาออกมาตำหนิสื่อ แล้วมันเลยทำให้ลุงอยู่ในสื่อตลอดเลยนะ ทำให้ลุงอยู่ในสื่อตลอดเลย คราวนี้พอเรามาอยู่ในสื่อแล้ว คนหลาย ๆ คนจะเห็นพฤติกรรมหลาย ๆ อย่างของเรานะ หลาย ๆ อย่างของเรา อันนี้นะ พระอาจารย์เพิ่งเห็นเมื่อ จะบอกว่าเมื่อ 2 วันนี้เอง เมื่อ 2 วันนี้เองนะ แต่พระอาจารย์ไม่ได้โทรคุยกับลุงนะ ต่อให้โทรคุยเนี่ย สิ่งเหล่านี้พระอาจารย์เคยเตือนลุงเสมอมา แต่ลุงก็ไม่เคยฟังพระอาจารย์ แล้วพระอาจารย์ก็จะดูว่า เอ๊ะ ใครจะเตือนลุงได้ ก็เห็นแต่น้าแต เขาก็เตือน เขาเตือนไม่ฟัง เขาก็อาจจะมาด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจหรืออะไรหรือเปล่า ที่บอก เอ๊ะ เตือนไม่ฟัง เขาก็เลยฟาดเลย ฟาดเอาพฤติกรรมของลุงนี่แหละ มาเป็นกระจกส่องให้ลุงดูว่า นี่คือสิ่งที่คุณทำมาตลอด และจนถึงวันนี้นะ จนถึงวันนี้ พฤติกรรมมันก็ยังเห็นอยู่นะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกที่พระอาจารย์มาเล่าให้ฟังในวันนี้ ความคิดเห็นของแม่ผู้สูญเสีย เขาไม่เคยคิดว่าลุงเป็นผู้ร้ายมาตั้งแต่เริ่มต้น สอง น้าแตก็ไม่ได้คิดว่าลุงเป็นผู้ร้าย ต่อให้น้าแตจะโชว์ซีดีก็ตาม แต่พระอาจารย์เชื่อว่าในซีดีนั้นไม่มีอะไร แต่มันเหมือนย้ำเตือนลุงอยู่เสมอ เพราะว่าเขาพยายามที่จะบอกให้ลุงเนี่ยคุยกับทนายและป้าบุหลันในช่วงนั้นนะ ซึ่งเรามองเห็นเลย ถ้าจะบอกว่าเขามาด่าลุงว่าในเรื่องของความงมงายนู่นนั่นนี่ น้าแตเขาก็ยังเอาพญานาคไปไว้ที่เถียงนาอยู่นะ แสดงว่าจิตลึกๆของน้าแตเนี่ย แล้วพระอาจารย์ก็เห็นว่าน้าแตอย่างน้อยๆเขาก็มีความเคารพบุคคลที่ควรเคารพอยู่นะ หลายๆคนถามว่า เอ๊ะ ไม่เห็นน้าแตเนี่ยออกมาฟาดพระอาจารย์เลยนะ เพราะเขาเห็นผ้าเหลือง แต่ส่วนเขาจะเห็นว่าพระอาจารย์ดีไม่ดี อันนี้เขาไม่ได้สนหรอก แต่ว่าเขาเห็นว่าพระอาจารย์นุ่งผ้าเหลือง เขาไม่อยากด่าผ้าเหลือง นี่เขาก็ยังมีจิตใต้สำนึกอยู่นะ ตามที่พระอาจารย์มอง แล้วเขาพยายามในช่วงนั้นนะ พยายามที่จะต่อสู้อยู่กับป้าบุหลันเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงนะ นี่แสดงว่า ตอนนี้เขาก็ย้ำเตือนนะ เขาก็ย้ำเตือนสะกิดอยู่ตลอดว่าพฤติกรรม พฤติกรรม พฤติกรรม เราเห็นน้าแตพูดอยู่ไม่กี่วันเนี่ย พูดทุกวัน พูดถึงเรื่องพฤติกรรมถูกไหมนะ พูดถึงเรื่องพฤติกรรมถูกไหม พฤติกรรมของลุงเนี่ยนะ แต่นะเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องคดีอะไรมากมายนะ แต่เขาพูดถึงเรื่องพฤติกรรม และอาจจะน้อยใจที่นะมีคนเอาแม่เขาไปพูดนะ แต่ส่วนตาชาญเนี่ยนะเขาก็บอกเอาแล้วแต่พ่อจะสบายใจ อยากจะไปอยู่กับลุงกับป้า อยากจะทำยูทูบเขาก็ไม่ว่า เขาก็อยู่ตามภาษาเขานั่นแหละนะ อันนี้ <coughs> พระอาจารย์เข้าใจว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์ แต่ไหนๆพระอาจารย์ก็ไปตะลุยกกอกมาแล้ว และพระอาจารย์ก็ตะลุยโซเชียลมาแล้ว และก็ยังไม่เห็นว่าใครที่จะพูดเข้าหูเลย คือพระอาจารย์พยายามที่จะดูเหมือนกัน ดูเหมือนกันนะว่า แต่ละคนแต่ละช่องมีหลักการมีเหตุผลในการพูดนะ ก็มีแต่คนมีความรู้ทั้งนั้นเลย เพราะแต่ละคนทำการบ้านมาทั้งนั้นเลยก่อนที่จะเอามาพูดมาเล่านะ แต่ว่า <coughs> พอเราเห็นในเหตุการณ์นี้นะ พระอาจารย์ก็เอ๊ะ เดี๋ยวมันเหมือนกับว่าแต่ละคนก็เอาเหตุผลของตัวเองฟาดฟันกันไปมาเฉยๆ แล้วอยู่ๆ อยู่ๆนะ อันนี้พระอาจารย์ลองเล่าให้ฟังนะว่า อยู่ๆพระอาจารย์ฝัน พระอาจารย์ฝันนะ อันนี้ก็เลยเอ๊ะจะพูดดีไหมขอพูดบ้างเถอะ พระอาจารย์ฝันเหมือนมีอะไรมาบอก ว่าพฤติกรรมของลุง เนี่ย คือเหมือนกับเราไปเห็นเขาอยู่ในคุกนะ เนี่ยเหมือนกับพระอาจารย์ฝันเห็นลุงอยู่ในคุก แล้วเหมือนกับพระอาจารย์ได้ถามใครสักคนหนึ่งว่าทำไมลุงต้องติดคุก เขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่าลุงติดคุกเพราะพฤติกรรม
สมน้ำหน้า
และอันนี้เอาไปคิดก็ได้ หรือไม่ต้องเชื่อพระอาจารย์ก็ได้ แต่พระอาจารย์เอามาเล่าให้ฟังนะและให้ลุงและป้าดูศัตรูเป็นครู ดูศัตรูเป็นครู ให้เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นกระจกสะท้อนดูตัวเอง คือบางทีเนี่ย FC ผู้หวังดีเขาก็มี ผู้อวยเกินไปก็มีนะ ถ้าอวยเกินไปเราก็อาจจะหลงทางได้ ขันติธรรมนะ คือพระอาจารย์ไม่ได้ปกป้องฆาตกร คืออันนี้พระอาจารย์ไม่ได้พูดถึงว่าใครเป็นฆาตกร นะ อาจารย์ไม่ได้พูดถึงว่าใครเป็นฆาตกรนะ แต่ว่าพระอาจารย์พูดให้ฟังว่าสิ่งที่พระอาจารย์ฝันนะมันเหมือนกับอยากให้พระอาจารย์ต้องออกมาพูดนะและลองให้พวกเราคิดเหมือนพระอาจารย์คิดดูใช้ธรรมะใช้ธรรมคิดอย่าใช้อคติคิด ถ้าเราใช้อคติคิด เราก็จะบอกว่าชัยพลไม่ใช่ผู้ร้ายชัยพลไม่ใช่ผู้ร้ายและฝ่ายตรงข้ามก็จะเป็นศัตรูเราทันที นะอันนั้นคือเรามีอคติแล้ว ถ้าเราเอาอคติมองคน เราก็จะเห็นอีกคนเป็นผู้ร้าย นะเราก็จะมองเห็นอีกคนเป็นศัตรู อันนี้พระอาจารย์ลองดูที่ตัวพระอาจารย์เอง พระอาจารย์บอกว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน หรือการทำมิตรทำศัตรูให้เป็นมิตรนี่พระอาจารย์เขาเคยว่าพระอาจารย์นะเขา ด่าพระอาจารย์แครอทสารพัดที่เขาจะว่า คือพระอาจารย์ไม่เก็บมาใส่ใจ แล้วไม่ เขาเรียกว่าอะไรพระอาจารย์อโหสิกรรมเพราะว่าพระอาจารย์คิดว่าคนที่ไม่ เรา เขาไม่ผิดนะเพราะโลกโซเชียลมันคือโลกแห่งกระแส แต่ความเป็นจริงเนี่ยมันน้อยมาก พระอาจารย์ถึงบอกว่าให้เราดูแบบดูละคร นะให้เราดูแบบดูละคร อาจารย์ก็ดูเหมือนดูละครทำจิตใจนิ่งๆแล้วดู ทุกคนนะคือพระอาจารย์ไม่อยากให้เราทะเลาะกันเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในชั้นกระบวนการยุติธรรมหมดแล้วนะแต่คราวนี้มันอยู่ที่ใครจะแสดงอะไรออกมาให้เจ้าหน้าที่ได้เห็นมากหรือน้อย นะ มากหรือน้อยเท่านั้นเองอันนี้พระอาจารย์ไม่ได้อวยลุงนะแต่ถ้าลุงจะฟังพระอาจารย์ก็ได้ไม่ฟังก็ได้แต่พระอาจารย์ฝันเห็น นะ พระอาจารย์ฝันเห็น เดี๋ยวมันจะเหมือนย้ำมากเกินไปนะ
มันความจริงมันความจริงบอกออกมาโลด
พระอาจารย์ฝันเห็นคนติดคุก3 คน
นี่ <laughs>
ฝันเห็นคนติดคุก3 คน
มึงก็รู้อีกตัวอยู่แล้ว
หนึ่งในนั้น มีลุงกับป้าด้วย
นั่น
และพระอาจารย์จึงถามเขาว่าทำไมถึงเห็น ว่าลุง เป็นผู้ร้ายและติดคุกได้เขาบอกว่าเขาดูจากพฤติกรรม อันนี้ฝากให้คิดนะฝากให้คิดนะและให้เรามีสติในแต่ละฝั่งนะให้เราเป็นมิตรกันดีกว่าให้เรามองเห็นว่าคนที่น่าจะได้รับความยุติธรรมคือน้องเราต้องให้ความยุติธรรมแก่น้องนะคนที่เขาสูญเสีย นะคนที่เขาสูญเสีย เราถึงยังไม่มีใครออกไปไหนเลยเนี่ยพระอาจารย์ก็เลยเห็นจิตใต้สำนึกลึกๆของแต่ละคนแต่ละฝ่ายที่เขาเข้ามานะในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนก็อาจจะเข้าใจว่าน้าแต่เห็นเหตุการณ์จริงโน่นนั่นนี่พระอาจารย์เชื่อว่าน้าแต่ไม่เห็นแต่ว่าที่น้าแต่ทำอยู่ทุกวันนี้เพราะความหวังดีนะ วันนี้ลองให้แง่คิดและคติ
นั่นแหละค่ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ตอนนี้นะคะ เอ้ย เห็นว่าโดนด่านะคะ ผ้าเหลืองโดนด่านะคะ ก็เลยมากลับรำว่า โอ้ย มึงรู้บ่ บักเชฟ บักส้นตีน บักกันดา บักเชฟขี้หมานะคะพี่น้อง มันบอกว่า โอ้ กูจะเอาตีนยัดปาก <laughs> บักกันดา พระนี่เด้ ว่าซั่น โดนโจมตีนะคะ โดนทัวร์ลงนะคะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยเฮ็ดจั่งใดล่ะค่ะ ว้าย ดิ้นกันเป็นแถวกับพี่น้อง ออกมาแฉกันเอง เป็นยังไงล่ะค่ะ ออกมาแฉโลดนะคะ เขาก็จะให้อภัยมึง ในทั้งที่มึงก็ไม่แน่นะคะ อยากจะโดนหางว่าวน้ำฮะ ย่านนี้ เอ้ย กูนี่นะคะ ด่าบ่มีส่วนร่วมเด้อ ว่าซั่นตั๊ว ทำเป็นนะคะพี่น้อง เพราะเขาบ่ด่านะคะ เขาบ่แกล้งมึง มึงก็บ่ออกมาเว้าดอกค่ะ ดีแล้วมึงออกมาเว้าโลดนะคะ ทำมาเป็นเว้าดีนะคะพี่น้องเอ้ย คักเนาะสู จะเป็นคักเนาะสู นะคะ เขาเป็นหมาหัวเน่าหรือติ เนี่ย ไปเห็นบ่ล่ะ เป็นไงลูกศิษย์นะฮะ หมาหัวเน่าอ่ะ มันน่ะ นึกถึงบุญคุณบ่ล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ มันกัดคืนนะคะ เป็นไดนะฮะ มันไม่เข้าใครออกใคร เงินน่ะบ่เข้าไผออกไผอยู่แล้ว คนไหนมาเตือนมันน่ะ มันก็ไม่ฟัง มันว่ามันซุปตาร์แล้ว ทุกมื้อนี้นะ ซุปตาร์ขี้คุก เข้าใจบ่ นั่นล่ะค่ะ ฟังเอาไว้เด้อสู นะคะ พวกมึงก็ออกมาแฉทีละคนสองคนทีเนี้ย กูบอกแล้วฝ่ายกูนะ 1000% นะคะ ไอ้เนี่ยติดคุกแน่นอนนะคะ สามตัวเนี่ยนะคะ บ่ว่าสามตัวหรือสี่ตัวพุ้นละนะคะ มันชัดเจน เข้าใจบ่ล่ะ มันชัดเจน มึงบ่ต้องมาว่าวิเคราะห์ดอกความฝันหรอก มันเรื่องจริง <laughs> จั่งซั้นเขาจะมาฟาดแม่งมันมาเป็น 2 ปีเตะ หลักฐานกันแน่นปานนี้ บักปอบน่ะ การกระทำของมันน่ะ มึงดูพฤติกรรมของมันน่ะ มันแย่ แย่ แย่ มันต่ำทรามยิ่งกว่าอิหยังอีก เข้าใจบ่ นั่นล่ะค่ะ เป็นการที่บ่งบอกแล้วว่าหมาหัวเน่าใกล้ฝั่งแล้วนะคะ ยังก็ค่ะ สิได้เผาเร็วๆ แล้วนะคะ บักปอบนี่นะคะ ยังกลางอีก ยังกลางอีก กำลังหารายได้อยู่ค่ะ เอามาที่ 25 นี่เด้อค่ะ ซุมหมู่หานี่นะ เอาไปเข้างานมันเด้อ คนละ 6,000 7,000 โอนไปโลด ทิปนำคนละหมื่น มันรวยหน้ารวยหลัง มันกำลังหาเงินค่าประกันชีวิต มันบ่ได้ประกันดอกสู นะคะ หูตาสว่างได้แล้ว เข้าใจบ่ สูเก็บเงินน่ะ น่ะ เงินเหลือน่ะ เอาไปทำบุญบ่อนอื่น อย่าไปทำบุญกับขี้คุกขี้ตาราง เข้าใจบ่ ซุมขยะเศษสังคมเนี่ยนะ มึงเห็นบ่ ติดตามข่าวมาตลอดว่ามันเรื่องความจริงไหม มา เอามาบริจาคกูนี่ กูอยากได้ กูทุกข์กูยากอยู่ เข้าใจบ่สู นะคะ นั่นแหละค่ะ ผลงานนะคะ ไอ้พวกก่อกรรมทำเข็ญไว้นะคะพี่น้อง จะได้โดนเช็คบิลแล้ว แต่ละคนนะ พยานก็สิเริ่มออกมาแฉตัว ยูทูบเห็บหมาเนี่ย ฟังมันนี่นะคะพี่น้อง อดบ่ได้ก็สิออกมาแฉนาทีสุดท้าย แต่เบิ่งโลด เพราะทนความพฤติกรรมของมันบ่ได้ ดูเบิ่งดิอีเถิกนะคะพี่น้อง ออกมาแฉมาด่าน้อง มาด่าผัวน้อยกู ป๊าด ที่เธอว่ามึงคือน้องสัตว์ชั่วสัตว์หมา แต่มันก็เห็นพฤติกรรมของมึงนั่นแหละ มันเลยออกมาแฉ เออ อีปอบ กูบอกเลยว่าทองทุบ ทองทุบ ซื้อเครื่องสลึงเนี่ย มึงจ่มหน้าจ่มหลัง มึงเอามาอวดแก่สร้างภาพ มันก็เว้าเรื่องความจริง มันสิไปผิดตรงใด กูถามแหน่สู เข้าใจบ่ ฟังไว้ในหูนั่นน่ะ เดือดสันติ บัดหาผู้อื่นนะ คือยังซื้อให้ดีแท้นะคะ กินแดกเฮฮาปาปิ้งอย่างเศรษฐี บัดหาพ่อกับแม่บ่ซื้อหยังให้ คือบ่ซื้อให้พ่อแน่นะคะ ใส่ทองให้เพิ่นใส่ ใส่เส้นใหญ่ๆ แน่ นะคะ พ่อซุปตาร์ แม่ซุปตาร์ คือบ่ให้แน่ เส้นทองเท่านิ้วก้อยน่ะ ทอเส้นด้าย มึงเอามาให้หยังอีห่าทอเส้นหมอย กูก็งึดมึงอยู่เด้อนะคะ นี่แหละค่ะ ให้มึงไปคิดเด้ออีดอกนะคะ อย่ากลาง อย่ากลางนะคะ อุ้ย ขายเด้อครีมส้นตีนมึงอะ กวนตีนของมึงอะ ขายดีๆ เด้อ นะคะ จะได้ประทังชีวิตเอาไว้ของมึงนะคะ ครีมเน่าอะ นะคะ เดี๋ยวมาจัดทีหลังนะคะ พี่น้องนะคะ วันนี้ก็เอามาวิเคราะห์นิดๆ หน่อยๆ ก็ขอบคุณยูไนเต็ดนะคะ นะคะ อัดของเขามานะคะ พี่น้อง เพราะว่าป้าจะงดไลฟ์สดนะคะ ป้าเมื่อยนะคะ พี่น้องนะคะ อัดคลิปลงให้ ส.6 นะคะ เดี๋ยวเราไงเราเก็บทำการบ้านแล้วค่อยมาฟาดกันต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์กันไปนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ